Hi สวัสดีค่ะ อยู่กับเมย์เหมือนเดิม เก็บภาพระหว่างการเดินทางของเมื่อวานมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เมื่อวานเนี่ยคือถ้าตอบคอมเมนต์ช้ายังไงขอโทษด้วยนะ เพราะว่าเดินทางตลอดทางเลย ก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะ อันนี้เป็นจุดแรกนะที่ว่าเมย์ถ่าย อยากจะบอกว่าหลับเกือบตลอดทางนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางไป Heia ถ้าเมย์ออกชื่อผิดยังไงต้องขอโทษด้วยนะ คือบรรยากาศมันดีมากนะ แต่เมื่อวานมีครึ้มนิดหน่อย แต่ก็ยังเก็บบรรยากาศมาได้นะ เป็นตลอดทาง จะเห็นว่าคนเริ่มออกเที่ยวแล้ว เพราะว่าเป็นช่วงหน้าร้อนของประเทศ norway แวะจอดตรงนี้นะ กินข้าวแล้วก็ไปแวะตรงนี้ สวัสดีค่ะ ขับรถมาได้ครึ่งทางแล้วแวะจอด เดี๋ยวจะพาไปดูข้างใน มีน้องแกะ น้องกวางเนาะ บริเวณรอบๆ เข้าไปดูข้างในกัน นี่ก็จะประมาณนี้ พูดดังไม่ได้เนอะคนเยอะ ก็จะมีพวก หนังกวาง ไม้แกะสลัก ส่วนมากจะเป็นหนังกวางเยอะ เป็นขายของพวกผลิตภัณฑ์หนังกวางนะ บริเวณรอบๆ ของซื้อฝากเวลามาเที่ยว อันนี้เป็นผ้าพันคอนะ จุดนี้คือหมีน่ารักมาก เป็นของขายเนี่ยแหละ พูดดังไม่ได้เด้อคนเยอะ ก็จะมีรองเท้า ตรงนี้ก็จะเป็น พวกประมาณที่ว่าวางหม้อ เขียง แก้วที่ทำจากไม้ ส่วนตรงนี้เป็นเสื้อผ้านะ ตรงนี้ก็จะเป็นแก้ว บรรยากาศตามนี้เลยค่ะ เก็บมาให้ดูนิดหน่อยนะ ไปกันนะ บ๊ายบาย ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นช่วงทางเข้านะ จะมีโอมผิงไฟสามารถต้มน้ำร้อนได้นะ และนี่ก็เป็นบริเวณรอบๆของทางเข้านะ พยายามเก็บมาให้ได้เยอะที่สุด เท่าที่จะทำได้เลยนะ อยากจะให้เพื่อนๆเห็นด้วยกัน เวลาเจออะไรสวยๆ ก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดู มันเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจสำหรับเมย์มากเลยนะคะ คือบรรยากาศมันคลาสสิกนะ เมย์ชอบ แล้วก็เดินทางต่อไปที่แคมป์นะคะ อันนี้เป็นระหว่างทางกำลังจะไปแคมป์แล้ว เป็นช็อตสุดท้ายของคลิปนี้นะ คือภูเขามันสวยมากเลยนะคะ เมย์ชอบ เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามแล้วก็ชอบผลงานของเมย์นะ เมย์ไปไหนเพื่อนๆตามเมย์มาด้วยนะ ไปดูอากาศสวยๆธรรมชาติสวยๆด้วยกันเนาะ พูดเองแล้วก็ติดเอง โอเคค่ะ ลาไปด้วยคลิปนี้นะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ